สวัสดีค่ะทุกคนข่าว welcome เจมอีกแล้ว โอเคค่ะทุกคนคือหน่องไม่ได้หายหัวไปไหนเลยนะคะหน่องก็ยังอยู่ตลอดแต่แค่หน่องยังไม่มีคลิปอะไรที่น่าสนใจในการลงช่องนะคะเพราะว่าหน่องก็รอตู้สาวน้อยอยู่แล้ววันนี้มันก็มาแล้วนะคะโอ้ยแบบรอนานมากอยากจะกรี๊ดหน้าเดฟคือแบบมาช้าเกินนะคะคุณพี่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หน่องจะเกลือหรือไม่อ่ะอยากเสียตังค์ละเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าเริ่มเหรอ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะเสียตังค์นะคะเดี๋ยวเรามาซื้อแพ็คลิลลี่กับนาอีฟไว้รอเลยนะคะนาอีฟที่หน่องต้องซื้อเพราะว่าหน่องไม่ทันช่วงแรกนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อนาอีฟกับลิลลี่ไว้รอเลยอ่ะเริ่มรอนี่กดเลย จ่าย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 ลิลลี่ของแม่เลิศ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 สวมใส่เลยค่ะนี่เนี่ย อุ้ยประดับช็อตประดับอีกหนึ่ง นาอีฟอยู่ไหนนะนาอีฟโอ้ยนี่ไง นาอีฟหน่องขออนุญาตใช้ส่วนลดนะคะนี่ใช้ไปเลย จึ้งอุ้ยอุ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอ่ะซื้อประดับนาอีฟด้วยหนึ่งว้าย เดี๋ยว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 ทำไมมันขึ้นแบบนี้ โอเคนะคะตอนนี้นาอีฟกับลิลลี่ก็อยู่ในคอลเลคชันของน้องแล้วเดี๋ยวเราไปลุยตู้สาวน้อยกันต่อแล้วล่ะโอเคค่ะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นดีดอกอย่าล้างตู้นะโอเคไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะน้องขออนุญาตใช้ลูกฟรีก่อนนะคะ10ลูกค่ะหวานๆเริ่มรออุ้ยกดผิดนะคะ10ลูกหวานๆอ๋อ10ลูกหวานๆฮึบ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 เริ่ม1 2 3ฮึบ จบเอาจริงปะเปิดมา10ลูกแรกอะไม่เคยเลยไม่เคยจะแบบ ได้ของทองเหลือแบบได้ม่วงก่อนเขาเลยเป็นอะไร ดอกคุณหนูข้าวสาลีโอเคจ้าโอเคจ้าคุณแม่เอ้ยแต่สีสวยอยู่นะไม่ว่ากัน โอเคเริ่มเลยไหม โอ้ กดผิดอ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่เมื่อเรากดผิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีก10ลูก10ลูกฟรีหวานๆโอ้ยขอให้ออกเถอะขอร้องละออกที please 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 don't prove อะไรอุ้ยอีดอกว่าแล้วเป็นไงล่ะถูกต้องไหมล่ะทีเนี้ย <laughs> อีดอกโอ้ยแล้วประท้วงของใครเนี่ยสาวกเอามาทำไมหนูโอ้โหแล้วแบบกูมีเกลือหมดละกดต่อเลยแบบไม่กลัวดราม่า โอ้ย ก็คือลูกแก้วฟรีไม่ได้เลยเลยเหรอ ว้ายได้น้องถุงโอ้ยเด็กชายถุงบีบครีมอุ้ยแต่น่ารักสีน่ารักอ่ะชอบแต่คือก็ถามว่ากระเทยเล่นไหมก็ไม่เล่นนะคะ โอ้ยคืออะไร คือไม่ได้เลยเหรอ <laughs> 25ลูกไม่ได้เลยเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะคะแบบตัวแม่โอ้10ลูกรับเหรอ จริง What โอ้ย จะบ้า คุณแจกันดอกไม้ สีนี้ก็ฉูดฉาดเหมือนกันปะยันเรสยังไงคะคุณพี่ โอ้ยขอล่ะให้ได้เถอะเพียง ได้สีทองสีทองโอ้ กำลังจะพูดรวยคุยเวอร์แต่แบบโอ้ยเมื่อกี้เสียงดิดเข้าโอ้ยขออภัยนะคะถ้าเสียงดิดเข้ายังไงก็แล้วแต่โอ้ ป่ะ10 ลูก10 ลูก โอ้ยเนี่ยการันตีม่วงนะเลยอ่ะโอ้ แล้วได้อีปลาหมึกก่อนคืออะไรอ้ยคุณราวแขนเสื้อนะคะ อุ้ยแต่มันน่ารักนะดูไหมผมดิอุ้ยแต่ทำไมมันแอบน่ากลัววะทำไมไหมผมมันแอบน่ากลัววะยังไงคะคุณแม่ โอ้คุณหนูผ้าปูที่นอนคุณหนูราวแขนเสื้อกับผ้าปูที่นอนนะคะยังไงคะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าโอ้ออกเลยได้ไหมต่อไปขอทองเลยได้ไหมทองอุ้ย what สีทองหนูอยู่ไหนอ่ะ ขอสีทองต่อไปขอสีทอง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 ว้าวว้าวสีทองสีทองสีทอง เวนดี้คุณหนูชายามบ่ายนะคะเลิศถือว่าตอบโจทย์ถือว่าได้เร็วอยู่นะแต่ขอสีทองออกเลยได้ไหมสีทองสีทองสีทองอุ้ยจบอีดอก น้อยอ่ะไม่ได้สีทองอ่ะ น้อยอ่ะได้อันเดรสอีกแล้วอ่ะ ไปต่อค่ะ อุ้ยอุ้ยสีทองสีทองว้าวว้าว อีดอก ได้ตามใจสั่งว่า คุณแม่ โอ๊ยเยี่ยมไม่เกลือเหรอสวมใส่แม็กเลยดีแหละดูไปดูโลดิไปดูโลดิเท่าไหร่105 โล โคตรเยี่ยวแตกอีดอกเยี่ยวแตกมาก105 โล คุณพี่ แล้วหนูเปิดได้อีกไหม อีดอกก็ยังเปิดไม่ได้โอ๊ย มึง105 โล เฮ้อ เลิศมาก โคตรเลิศ โอ๊ยเลิศโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างเอ่ยผลสรุปคือหน่องไม่เกลือนะคะเปิดไปทั้งหมด105 ลูกแบบตัวปังเวอร์สาวน้อยคือรักหน่องมากเวอร์นะคะออกเร็วฉ่ำอยากกินอันนาเดฟขอบคุณมากนะคะ จะลาแม่ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปหน่องยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่องด้วยนะหน่องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ